เงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาท เริ่มจ่ายเข้าบัญชีให้คนพิการในวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 63 เป็นวันแรก โอนเงินเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องลงทะเบียนเลยครับ ส่วนคนที่รับเป็นเงินสดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลและอบต.จ่ายเป็นเงินสดให้คนพิการ คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 63 ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาคนพิการ ซึ่งเป็นมาตรการที่รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ซึ่งสำหรับมาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาคนพิการจากสถานการณ์โควิด -19 นั้น ผู้พิการจะได้รับเงินรายละ 1,000 บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆครับโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ชี้แจงว่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินตามมาตรการนี้ได้ทั้งคนพิการที่รับเบี้ยความพิการ ซึ่งมีจำนวน 1,900,000 คน และรวมถึงคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการ ซึ่งมีอยู่ 60,000 คนทั่วประเทศได้รับทั้ง 2 กลุ่มเลยครับ ซึ่งคนที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยความพิการนั้นมีกำหนดการโอนเงิน คือกรณีที่มีบัญชีธนาคารกรมบัญชีกลางจะโอนเงินตรงเข้าบัญชีคนพิการในวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 63 ครับ กรณีที่ 2 สำหรับการรับเป็นเงินสด ดำเนินการจ่ายผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลและอบต.จ่ายเป็นเงินสดให้คนพิการ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 63 นี้ครับสำหรับคนพิการในกลุ่มที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 63 ครับ ทั้งนี้หากหลังจากวันที่ 15 มิถุนายน 63 แล้ว คนพิการยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่ www.dep.go.th หรือโทรศัพท์สอบถามที่ 023543388 ต่อ 304 หรือต่อ 307 ครับ นอกจากนี้ผู้พิการสามารถเข้าไปตรวจสอบสวัสดิการคนพิการอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็นระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และคลิกตรวจสอบข้อมูล ระบบก็จะแสดงผลการตรวจสอบว่าได้รับสิทธิสวัสดิการอะไรบ้าง ซึ่งลิงก์สำหรับการเข้าไปตรวจสอบสิทธิสวัสดิการต่างๆ ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าอัปเดตสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ